มาดูเมนูอาหารเที่ยงของน้ำตกตาดกวางสีนะครับ เดี๋ยวลองชิมนะครับ เส้นทางใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังขยาย ถนนเดิมมันแคบมากนะครับ ว้าวนี่ไงนี่นาขั้นบันไดป๊าด มองแต่ทางซ้ายไม่ได้มองทางขวา โอ้ อืม
โตไว้แมลงสัตว์กัดต่อยจะเป็นตัวนี้
อ๋อ หน้าอมนุ่มไหม อ่าพนามเรียบเมือดเรียบเมือดแปรเมือดโอยจะนา เท่าไหร่นะ สามพันกีบ สามสิบพันอ๋อ อันนี้อันนี้อ่า แมลงสัตว์กัดต่อยระบอติ๊กอันนี้เรียบเมือด
อันนี้เรียกเลือดอันนี้ อันนี้ตุยติ๊ก
ใบเมิน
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 นี่ดูแอบติ๊กตุยติ๊ก
ติดติ๊กตุยติ๊ก
ហើយ
อืม
បាត់
มีแต่รถตู้เนาะ
มีแต่รถตู้หลาย
ไม่มีป้ายก็มี
อืม
สงสัยรถจีนเนาะ โอเค
นี่คือบริเวณลานจอดรถนะครับของน้ำตกตาดกวางสีนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะคึกคักนะครับเยอะมากเลยครับ เขาเรียกถั่วอะไรนะ
ถั่วดาวเอ็นค่ะชิมได้นะคะ
อืม
เป็นยาลดความดันเบาหวาน
ชิม นี่ อ๋อชิม
เป็นได้
ชิมได้
ช่วยลดความดันเบาหวานนะคะถั่วดาวค่ะ เป็นมะม่วงหิมพานต์สับปะรดไหมคะ
อืม เป็นไง กรอบ
แต่ยังส่วนเนี่ยนี่ตะไลหมา
อืม กี่บาท
อันนี้ถ้าเป็นเงินบาทก็แปดสิบบาท
เงินกีบอ่ะ เงินกีบเอาเงินกีบ
เงินกีบห้าหมื่นกีบ
ประเมินประเมินขนุนขนุนใช่ไหม
นี่ลองชิมได้ ได้
อืมอะไร เป็นไงเจ๊
นี่ตัวชิมตัวนี้เลย
อืมอันนี้เป็นทอดอันนี้อันนี้ต้มเหรอ
อบอบเหมือนกันชิมได้
อบ อันนี้ชิม อืม
ชิมได้นะเลย
การไม่ตะไลมา
หนึ่งมาเซน
มาแค่
ปีรวย
อันนี้ปีโรย
รวยแปดนะเรารวยแปด
โรยไปแล้ว
เอาถุงหนึ่งใส่ถุง เอาละแม่ค้าผู้งาม
งามเสื้อสวยไหม
เสื้อ เสื้องามแม่ค้าก็งามน้ำ เสื้อตัวเท่าไหร่
แสนห้า
แสนห้า
สบายดีหลวงพระบาง
สบายดีหลวงพระบาง ใส่ใส่ใส่หยังนี่ใส่
M L L
L ใส่ L คือสิพอดีฮะ อะไร หกหมื่น เออบ่แพงนี่
L เนาะ
เออเอาตัวนี้ก็ได้ลดได้เท่าไหร่
แสนสี่
แสนสี่ แสนสาม
อยู่ข้างในฮะ
ผู้งามเออแม่ค้าผู้งามรถหายใจดีทำ ไอ้เจ้างามงามคักๆกว่านี้เด้อ
ซุ้งเดเอาบ่
ฮะ
กางเกง
กางเกงกางเกงมีบอกกางเกงขาสั้น
มีเลือกเลย
บ่อันบ่เอาจังซี่นะ
เอาแม่แม่
เอาเป็นผ้า ทางขึ้นน้ำตก อุทยานน้ำตกตาดกวงซี ผ่านประตูมาแล้วก็เดินลงนะครับ อันนี้ ที่นักท่องเที่ยวขึ้นไปน่าจะดูหมีนะครับ แมนบอกหมีหมีหมี ดูหมี นี่ไงเขานอนอยู่ อ๋อ บอบิโม่หรือเปล่า อบกอวับ
เตรียมตัว
โอ้ โอ้เชื่อเชื่อสิโอ้ <laughs> โอ้ต้นไม้เนาะ ต้นไม้สูงใหญ่ ร่มเย็น สวยงาม ถึงแล้วครับที่ชม น้ำตกตาดกวางสี ตาดกวางสี โอ้ น้ำใสจริงลิง อืม นี่ครับ น้ำตกว่าสวยแล้วทางนี้ยิ่งสวยแล้วครับนี่ นี่ไง ต้นไทร พันปี ครับพอเราเดินขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะเห็นจุดที่มันว้าวที่สุดสำหรับน้ำตกตาดกวางสี โทษนะครับ ว้าว ว้าวว้าวว้าว <laughs> เออ อืม
ចាខ្ញុំទាំងពីរនា ក់ដែរណែ
อืม
ខ្ញុំមានអីជូនទេ
อืม
ខ្ញុំចង់ស្នា
ครับไม่ทันแล้วแม่ค้าคนเดียว เดี๋ยวผมช่วยตักใส่โถเลยครับ เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟเอง แมนเอาไป นี่ มาดูเมนูอาหารเที่ยงของน้ำตกตาดกวางสีนะครับ มีผัดผัก มีผัดกุ้ง มีปลานึ่ง แล้วก็มีส้มตำที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพระบางครับ นี่ครับ เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพระบางเลยนะครับ ส้มตำที่นี่ ชิ้นใหญ่มาก
គុំទៅខាង
ชิ้นใหญ่ เดี๋ยวลองชิมนะครับ อืม
នេះទៅមកចុះ
สุดยอดครับ